ทีนี้ถ้าเรามาดูข้อบังคับเนี่ยซึ่งเป็นข้อบังคับที่ทางประธานสภาอ้างถึงในหนังสือที่ส่งมาที่ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยเขียนไว้แบบนี้นะครับ เมื่อประธานสภาได้รับญัตติแล้วให้ทำการตรวจสอบหากมีข้อบกพร่อง ให้ประธานสภาแจ้งผู้เสนอทราบภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่ได้รับญัตติ สาระสำคัญสองอย่างอย่างแรกคือให้ตรวจสอบแล้วหากมีข้อบกพร่องให้แจ้งกลับมาดังนั้นเนี่ยมันต้องถามว่าคำว่าข้อบกพร่อง เอ่อเราจะตีความว่าอย่างไร ในมุมมองของผมและพรรคประชาชนเนี่ยเรามองว่ามันไม่สามารถตีความไปกว้างขวางถึงขั้นมาตัดสินเรื่องความเหมาะสมของญัตติได้นะครับเอ่อมันควรจะมันควรจะหมายถึงแค่เรื่องของรูปแบบนะครับว่าโอเคมีการ ลงชื่อครบตามเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดหรือไม่เป็นต้นนะครับแล้วสาระสำคัญที่สองก็คือเนี่ยครับหากมีข้อบกพร่องให้แจ้งผู้เสนอทราบภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่รับญัตติ นั่นหมายความว่าอำนาจที่คุณมีเนี่ยในการ แจ้งให้แก้ไขข้อบกพร่องเนี่ยก็มีอยู่แค่เจ็ดวัน ถ้าเลยเจ็ดวันไปแล้วก็ถือว่าไม่มีอำนาจ นั้นอีกต่อไปแล้ว